สวัสดีทุกคนผม kyoyakunch ผมจะเล่น Minecraft Data Plan
ก็คือ Data Pack drop ของ โอ พี เอ้ยไม่ใช่ drop ของ โอ พี ก็คือว่ากล่อง drop ของ โอ พี กันนั่นเอง
เย้
ซึ่งวันนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่กล่องเอ้ยไม่ได้มีแค่แบบกล่อง drop ของเพียงเดียววันนี้เนี่ยเรามีบอสด้วยนะครับทุกคนที่แบบจะมาสู้กันนั่นเองซึ่งบอสวันนี้เนี่ยมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวนั่นเองครับทุกคนซึ่งมาดูซิว่าบอสจะโหดแค่ไหนกันแต่ว่าก่อนที่จะไปสู้กันเราไปหาของก่อนมาซึ่งกล่องเนี่ยบอกเลยว่า drop ของพีแค่ไหนกันนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะต้องรอดูกัน <laughs> ดูว่านี่พูดเหมือนรู้
มึงคิดว่ามันจะมีของแบบบูบาบูบามะ
ไม่แน่อะมาซึ่งกล่องเนี่ยก็หาไม่ได้ทุกคนแค่ตัดไม้แล้วก็เอาไม้มาค้าเป็นสี่อันเอ้ยแปดอันเออถูกแล้วเออพูดด้วยอะไรวะเนี่ย
เราต้องทำเราต้องหาที่ขุดด้วยนะเว้ยเพื่อที่จะความไวแต่จริงๆเราก็ทำไปกล่องเลยแล้วหาที่ขุดเอาจากกล่อง
อ่ะ มา ได้มาแล้วแล้วก็ปึ๊บโอเค อ่ะเดี๋ยวทำตามที่ครูตามที่มันบอกกับทุกคนเฮ้ยตอนแรกจะไม่ทำแล้วจะได้เร็ว
แหมไม่ทำอ่ะก็เผื่อมันขุดจากกล่องแล้วมันได้ที่ขุดเนี่ย
อ่ะได้มาแล้วสติ๊ก
โอ้ย
เว้ยตกใจอะไรมึงขุดกล่องแล้วเหรอโอพีเหรอโห เฮ้ย อันนี้คือโอ้โหที่ปลูกมังกรคือแบบจบไปเนี่ยไหนกูขุดบ้างดิไหนได้อะไร โอ้โห
ทำไมของมึงดูกากกันวะ
ครับ บอสบอสเด็กว่าแบบไม่ต้องแบบมันถือว่าจะพูดเลยดีคือบอสคนที่แบบเละเป็นโจ๊กมาเลยโอ้โหขอโหขนาดนี้
กูว่าบอสมันจะเท่าไหร่กันเชียววะกูว่าคงไม่กูว่าไม่เท่าไหร่หรอกจริงวะ
อ่ะมาครับเด็กเลยทุกคนโอ้โหถ้าบอสจะตบโหขนาดนี้ เฮ้ย
<laughs> มาได้เวลาขุด
โหดเกิน
ครับกล่องเยอะๆวะ แล้วครับกล่องแบบว้าว
อ่ะ เฮ้ยมันโหดจริงนะเนี่ยเอาจริง นี่ครบมาครบมาใช้ตัวเอง
ผมทำเรื่องนะกูรู้มันจะเป็นอย่างนี้
ใช่เอ้ <laughs> ยรู้ได้ไงเฮ้ยแต่ต้องว่าวาง
เพราะกูดักไว้ก่อน
ถ้าวางสองกล่องน่าจะโหดกว่าเดิมป่ะมา
ไม่อาจจะแค่ดอกกล่องกล่องเดียว
เออ drop กล่องเดียวเหมือนเดิม อันนี้เป็นขวานเพชรประสิทธิภาพวีโอ้โห กูได้ขวานเพชรมาแล้วเว้ย แล้วก็ดาบเพชรรองเท้าเทอร์ไลท์อะไร
จี สนใจชุบกูขุดเปล่า
คุณอะไรมึงได้กล่องมาเยอะเหรอโอ้โหเยอะมากโอ้ยบอสบอกกูกลัวแล้วมั้งเนี่ยแต่ว่ากล่องมัน
เว้ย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 
แต่ว่ากล่องมันสุ่มเอฟเฟกต์นะบอสหมายถึงว่าแบบของกล่องมันไม่ได้โหดเสมอไปนะเออ อันนี้โตเทมเกิดใหม่ใช่ใช่
หรอวะ ไม่ไม่เชื่อ
แหมกูจะโกเอาโล่ไงอันนี้เป็น pickaxe โอเค
แล้วมึงก๊อปกูเหรอ
อะไรก๊อปอะไร
ในการพูดแบบโกหกเอาโล่อย่างเงี้ยมึงก๊อปกูเปล่ารอบที่แล้วปุ๊บปุ๊บเงี้ย
<laughs> ก๊อปก็บ้าแล้ว อันนี้ดาบ damage ไอ
มึงจะแม่เป้า
วี แต่คิดว่าน่าจะมีพวกดาบไอไอไม่ใช่หมายถึงไม่ใช่ดาบไอหมายถึงว่าดาบ netherite อย่าลืมเก็บผู้เอ้ยเออเมื่อกี้ทิ้งอะไรวะจะพูดอะไรวะ
อย่าลืมเก็บใจของท่านที่เธอให้
เอออย่าลืมเก็บลูกธนูแล้วก็อย่าลืมเก็บผู้นะเพราะว่าเราต้องเอาไปบินสู้มังกรด้วยแล้วก็มาสู้กับบอสตรงนี้ดูอ่ะไว้
เฮ้ยไอ้ที
อะไรได้อะไรอีกล่ะ
นี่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 
ไหนอะไร
กูเพิ่งกูเพิ่งรู้มันมีอย่างงี้ด้วยเอาคืนกูละ
ไหนโอ้โหสองห้าห้าโอ้โอเคโอเคไปไปแล้วครับอ้าวเย้ของคุณตัวเองน่ารักที่สุดเลย อ้ายอ้าย อ้าอะไรเอาคือไป
มึงจะคืนดีๆมึงจะคืนน้ำตา
มามาคือไปโอ้เอาคือคือมาก่อน
ของของของฉันนะคือของของฉัน
โหจากบ้านกูบอกแล้วมันไม่เหมือนกันงั้นเราก็หาสองห้ากระจกแล้วก็สู้กับบอสมันดีกว่าเพราะว่าบอสจะแบบกากเอ้ยไม่ใช่กากหมายถึงว่าแบบบอสจะเละเป็นโจ๊กเลยแบบปั๊มโหขนาดนี้เอาจริงแล้วไปเอา
เขาไปเท่าไหร่อ่ะ
แล้วมึงไปเอาโกะเยอะมาจากไหนมึงมึงตัดไม้แล้วก็มา craft เหรอโอเคปึ๊บอ้าวแล้วกู
เออ ออกออกออกเราออก
craft ผิด
reaction เวอร์ไปว่าข้างหลังเราต้องออกแบบออกแบบเอาว้าวสุดยอดไปเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ไม้ตรงนี้มันตัดยากตอนนั้นมี jungle พอดีเลยอ่ะเดี๋ยวผมขอขุดก่อนปึ๊บปึ๊บอ่ะ มา อันนี้เป็นดาบในเธอได้ไงกูบอกแล้ว
เฮ้ยกูไอทีกูเพิ่งเห็นกูมีขวาน
อันนี้ก็สถานการณ์สูญหาย
นี่กูมีขวานขวานสองร้อยห้า
อ่ะ
damage ร้อยสามแปด
โอ้โหมันดาบไปเยอะปะ อันนี้ขวานดาบไอ้ อันนี้เป็นดาบโอ้โหดาบก็มีแล้วโทเทมกูหายนี่นี่โอ้ย แต่ขวานนี้แม่งโคตรกายทุกคนได้ภูมา
เอาเอาขวานกูเปล่าร้อยร้อยสามแปดเลยนะร้อยเลย
โอ้ เอ้ยกูหายได้แหละของเยอะมาก
หาย หายได้จริงหรือเปล่าไม่ขอเอาจริงหรอ
เออ ไม่แน่
ได้จริงหรอ
อ่ะ enchant ครบตัวแล้วเพชรคงไม่ต้องเก็บไว้แหละคงไม่ได้ใช้แล้วล่ะเฮ้ยบอยกูได้พั่วมาว่ะพั่วสองห้าห้า
ฮะ ว่า damage เท่าไหร่
damage ไม่มี damage มันมันมันเป็นแค่พั่วสองห้าห้าเฉยอะ
อ้าวก็ไม่มี damage ก็คือไร้ประโยชน์
แต่มันขุดเร็วมากโอ้ขุดเร็วเพื่ออะไรก็ไม่รู้พั่วเนี่ย
เออมันก็ขุด
โอ้ยได้ประโยชน์
ถ้าขุดยากมันขุดเร็วอยู่แล้วเปล่าวะ
อ่ะผมได้ปีกมาแล้วทุกคนแต่เท่าที่เราดูเนี่ยมันไม่มี Ender Eye นะมึงได้ Ender Eye หรือยังฮะ
ได้กูได้ครบแล้วไปมังกรพร้อมไหมเนี่ย
อ้าวอันนี้ได้ Ender Eye เหรอ
ครบแล้ว
อ้าวแล้วกูทิ้งพูทำไมวะโอ้ยใช้พูจะใช้พูบินไป jungle เนี่ยแล้วพูกูอยู่ไหนเนี่ยอ่ะโอเคไปเดี๋ยวกูไปตัดต้น jungle ก่อนนี่ไหมทุกคนพอต้นสูงก็แบบขุดง่ายขึ้นได้เหมือนต้นเตี้ยๆตรงนู้น
เฮ้ยกูเดินมานานได้เดี๋ยวกูไปเอลซ่า
อ่ะ เดี๋ยวอ๋อเป็นไอ้นั่นเหรอไอ enchant น้ำแข็งเหรอ
Lady go
โอ้โห
Lady go
เยอะมาก อ่ะขุดต่อทุกคน ถ้าเราขุดต้นสองแค่สองซี่แค่นี้น่าจะของโหดแล้วละมั้งเรียบร้อยครบแล้วแล้วก็ปึ๊บอย่างนี้เรียบร้อยได้มาทั้งหมด
ปุ๊บยังไงมันปุ๊บยังไงวะ
<laughs> ก็ปุ๊บแบบเข้าตัวไง
ปุ๊บยังไงนะเอาขออีกทีนึง
<laughs> ปุ๊บเข้าตัวให้นี่เลย
ปุ๊บถ้าต้องปุ๊บก็ตัวไหนฟุบปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บวะ
นี่ มา กูได้กล่องมาที่สิบห้ากล่องโอเคอ่ะวางรวมไปด้วยครับทุกคนเราต้องวางไกลๆหน่อยถ้าวางติดกันเดี๋ยวแบบเราจะเลือกของนานไปหน่อยครับทุกคน อ่ะ อย่างนี้
ฮะไม่เข้าใจนะครับทุกคน
หมายถึงว่าถ้าเราวางกล่องติดกันอ่ะมันจะแบบได้ของแบบเยอะเกินไงแบบมันจะแบบ
ทำไมต้องพูดทุกคนสองรอบ
เอ้า <laughs> เออเรื่องของกูอันนี้เป็นขวานเราต้องดูเราต้องดูพวกขวานด้วยอ่ะ โอ้ยขวานไอ้สองห้ามันก็ช่วยหาสองห้าได้ดิเอาให้กูด้วยอันนี้ทุกเทมเกิดใหม่สองอัน ไม่เห็นเด้อไอเลยเฮ้ยบล็อกเพชร enchant อ๋อบอยบล็อกเพชร enchant ก็สองห้าห้าแต่ว่าคือมันขุดเร็วแต่มันไม่มีแบบเขาเรียกว่าไงนะไม่มีความคม
มันใช่ก็ก็ก็ใช่
แล้วมันจะเอามาทำไมวะเนี่ยโหขอบคุณนะอันนี้เป็นเกาะ enchant สองอันโอเคบอยกูได้เสื้อสองห้าห้ามากับกับกางเกงสองห้าห้ามาว่ะโอ้ยโอเค
เฮ้ยเราไม่ดูดีเหมือนกันนะเนี่ยถึงจะได้หลังเราก็เถอะ
เออ pickaxe ใหม่สัมผัสเออไม่เอากาก
เฮ้ยเฮ้ยตอนตอน
อันนี้เป็น barrier อะไร
ตอนไม่มีอะตอนไม่มีอะบอกโหดแต่พอมีแล้วบอกกลางอย่างนี้ item เสร็จ
ก็มันแค่หมายสัมผัสแต่ว่ากูมี pickaxe ขุดแล้วไง diamond น่ะ
แล้วมึงทำตัวอย่างนี้ได้ไงวะทีกูคนดูคนดูอะไรผิดหวังในตัวมึงรู้เปล่า
เสื้อไม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ปีก enchant สองห้าเหมือนกันโอเคกันกูใส่ปีกก็แหละ <laughs> เพราะผมจะบินได้ไงอันนี้เป็นหมวก การป้องกันไฟอ่ะเอาละกันตอนนี้ผมต้องการไอ้นั่นน่ะดาบ damage เยอะบอยช่วยหาดิอันนี้ได้โอเคได้มาแล้วแล้วก็ crossbow
กูกูก็หาอยู่ในพลัก ไอ้ที
มึงมึงเอากางเกงไหมกูมีกางเกงสองห้าแล้วไหม
ไอ้ไอ้ที
ฮะเอากางเกงสองห้าไหมเออ
เอา เอา
เออเดี๋ยวหาของก่อนอะไรได้อีกล่ะไอ้นี่ก็ได้เยอะจังเลยเนี่ย
ที มึงเอาไปกูให้เลยมึงก็หมอกมึงดีว่ะ
อันนี้ตีศูนย์เฮ้ยบอยตีศูนย์ก็สองห้าห้าโอเค
กูกูว่าหมอมึงดีเว้ย
อ่ะนี่เอาเอากางเกงไปไหนธนูหู ไอ้นี่แหละยังต้องการตีได้หนักที่สุดเลยเย้
ไม่ใช่หรอกเพราะกูให้มึงเป็นคนวันช็อตพวกมันเนี่ย
อ๋อโอเค มาผมว่าเราพอจะสู้บอยไอ้หกตัวนี้แล้วว่ะมีกี่ตัวกูลืมเอออันนี้เป็น
ล้านตัวจำได้
เสื้อเกราะมีเสื้อเกราะยังฮะ
ฮะเสื้อเกาะ
เสื้อ สองห้า enchant สองห้ามียัง
มันไม่ไม่มีไม่มี
โอเคอันนี้เป็นหมวกมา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 ผมพร้อมสู้กับบอสแล้วเนี่ยไป ตอบไหมแล้วมาเตรียมของสู้เลยมากูพร้อมไปสู้กับมันและไม่ไหวแล้วมามีทั้งหมดกี่ตัวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมปรับช้าก่อนตัวแรกเป็น
ไหน
Evil Snowman ครับทุกคนมามาดูกัน มาแล้วโอ้โห ไอ้บอยโหดมาก
อะไร
ไอ้บอยโอ้
เฮ้ย
ยโอ้โห
โคตรที่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หาย โห
skill ด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีกล่อง มีกล่องขวัญด้วยอ้ายแล้วบอยหายไปไหนแล้ววะ
ตายแล้วเนี่ย
อ้าวตายเหรอ
เฮ้ยหมวกคิดมัดด้วย
อ๋อ หูโหดอยู่โหดอยู่ต่อไปเป็น Forest Hunter ป่าแห่งฆาตเอ้ย Hunter ว่าเราจำไม่ได้เออช่างมันอ๋อเป็นตัวอย่างนี้เหรอ Hunter ว่ามนุษย์ใช่ป่าวะ
ตายแล้ว
อ้าว อ้าวตายเหรอเฮ้ยมัน drop item ด้วยเฮ้ยขอดูหน่อยอ๋อถามว่าธนูโหดไหมธนูโคตรกากเลย
อุ้ย กูว่าความเท่นะกูว่าความเท่แค่ไม่เจอ
โอ้ เออแต่นี่เท่จริงต่อไปเป็นอ่าอันนี้ผมอ่านไม่ออกป่ะอ่ะอันนี้เป็นอ๋อตัวตุ่นใช่ไหม
เอ้ย
อ่ะบอยอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีนะเอาดาบธรรมดาตีก่อนอ้าวโอ้ยอย่าเพิ่งตี
ไม่ก่อก่อมึงถอน
อ๋อสะท้อน อ๋ออ่ะงั้นผมเสกไปเยอะเลยโอ้โหว้ายแพนด้าโอ้โหกลัวธนู
แพนด้าจัดการแพนด้า
โอ้ยมันติดพิษโอ้ยโอ้ยคือแบบเอาเราไม่ลงเลยว่ะบอสอย่างกากเลยบอสเนี่ยโอ้ยปุ่มสลับอ๋อไม่ได้ปุ่มสลับกูคิดเองมาต่อไปเป็นสกายอ่านไม่ออก อะไรอ่ะฮะ
อุ้ยเพนกวินเหรอ
อันนี้คืออะไร ไหนตามัน ไม่เห็นตามันว่ะมันมันมันมีหน้าไหมบอยอ๋อหน้ามันอยู่นี่
เอ้า อะไรอ่ะ ไม่มี
อ๋อบินได้ อ๋ออย่างงี้
เฮ้ยแต่แต่ว่าทอนเราต้องสอนอาหารนะมาตีเจียวมันไม่ตายแปลว่าคนเลือกพวกมันก็เยอะอยู่นะ
อ๋อโอเค อันนี้เป็น ซี ห้า เอช แปด เอ็น เอ็น ศูนย์ สี่ ตัวอะไรวะหูเหมือนแบบเป็น robot อ้าว
เอ้า
<laughs> นัดเดียวเอายังไม่ตายอยู่ด้วยยังไม่ตายยังไม่ตาย
เอามันไกลเกิน
ธนูเออใช่ใช่แต่บอสเท่าที่ที่ดูมันตีเราไม่เข้าเลยนะเว้ยเอาจริง อ่ะ
ก็กล่องสองห้าทำไงได้อะ
โอเคก็เหมือนตัวนี้เหมือนแบบไปได้ลอกกันเลยทุกคนอันนี้เป็น bomber ใส่ได้เหรอเขาบอกว่า
ยิงได้กูว่า
ใส่ไม่ได้ยิงไม่ยิงไม่ได้อะต้องมีกระสุนอ๋อนี่ไง redstone คือกระสุน อ๋อนี่ไงเอามายิงไม่ออกเออยิงไม่ออกอยู่ดีต่อไปเป็น dragon อัดโบเทอร์อะไรไม่รู้อ่านผิดขอโทษด้วยทุกคนอ่ะ อ๋อมังกรตัวเล็กนี่เหรอ อ๋อ
อู้มังกรตัวเล็กน่ารักจัง
เออน่ารักจริงเอ้ยน่ารักอยู่เนี่ย เฮ้ยแต่มันอึดจังวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันน่ารักแต่มันอึดมากเลยบอยเอาจริงเลยเอาจริงเลย
อุ้ย อุ้ยสองละอุ้ย้
โอ
เอ้ย
เอา
ดาบที
อะไรว้าย อะไร
มันไม่ดาบมันไม่ดาบตอกมาด้วยตอนข้ามมังกรได้ดูดิ
เอาดาบหายแล้วระเบิดมาจากไหนวะ
อยู่ อยู่อยู่กูเอ้าระเบิดอะไรวะ
เอ้าระเบิดมาจากไหนวะ ดาบมี damage ไหม
นี่ดาบนี่มันยิงได้
ไหนดูหน่อย อ้าวอ๋อดรอป
นี่
damage เท่าไหร่
มันมี damage แต่มันยิงได้
ไม่น่า อ๋อ อ๋อยิงได้โอเคต่อไปเป็น mythic mythic อ่ะเออ mythic Ender mythic ก็คือ Ender หู
กูที่ว่ะกูที่ว่ะ
โอ้อ้าวตีอยู่สองทีแตกอ่ะมาเยอะเลย อ๋อก็คือตีตาติดตาบอดโอเค
อ๋อเธอมีคาถาอย่างคาถาวะเปล่าวะ
แล้วก็ คาถาอ๋อคือมันยิงได้มันยิงแล้วมันจะตาบอดใช่ไหม
อ๋อ ปล่อยกู ไม่ตาบอดติดมึงเคยเห็นมังกรไหมล่ะมังกรคำรามอะไร
อ๋อ อ๋อโอเคซึ่งมันมีอาวุธออกมาให้ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อาวุธที่ได้เนี่ยมันมีในกล่องนี้ด้วยอ่ะนี่อาวุธทั้งหมดของมันนะครับทุกคนนี่ทั้งหมดเลย อันนี้เป็นหมวกคริสต์มาสกับดาบโห one hit kill โอ้โหดาบเป็นล้านเอ้ยเก็บไว้เก็บไว้เอ้ยไอ้บอยเอามา
ขอหมดละ ไง
อันนี้เป็นกรงเล็บไหนกรงเล็บทำไมได้ อ้าวอ๋อกูลืมมันสะท้อนกลับ
ของกูสองห้าห้า
เออกูลืมอ่ะงั้นผมไปดู item ประมาณนี้กันเนาะอันนี้เป็น Gem of Sky ก็คือคลิก
บนสวอต
ก็คือคลิกขวาแล้วเป็นไฟ
อุ้ย
อ๋ออันนี้มึงใช้เหรออ๋อ
ใช่อันนี้ไม่ได้นะ
อ๋อโอเค อ่ะงั้นก็เป็นประมาณนี้กันทุกคนมา มาเดี๋ยวเราก็ไปมังกรดีกว่ามาพร้อมแล้วมังกรกูว่าตีแล้วมันจะแตกมั้งเนี่ย <laughs> มาไปกันเลยได้ปิ๊บปิ๊บปิ๊บพร้อมแล้วเดี๋ยวมึงเจอกูมังกรไป
ไป
ถือโทเทมเกิดใหม่ด้วย อ้าวกูรู้ว่าต้องมานั่งขุด
อ้าล่วง
ไม่ร่วงเว้ยอ้าวค้างเอ้ยบินสิมา อ้าวแบบไม่โหลดทุกคนกูปรับมองไกลเยอะไปเหรออ้ายอ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดโอ้โหแหลกแหลก
อะไรอะไรอะไรวะอะไรวะ
แหลกแหลกเมื่อกี้เซิร์ชแหลกเพราะว่าเลือดมังกรได้ประมาณร้อยหนึ่งหรือพันหนึ่งวะน่าจะพันหนึ่งหรือเปล่าไม่น่าตาย
ว่าว่าร้อยหนึ่ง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 
สองสามทีเหรอเมื่อกี้มันตีกูกี่ทีวะน่าจะสองสามทีก็ประมาณห้าหกร้อยเออประมาณแหละไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคน
ร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียวเยอะกู
โอเค โอเคครับก็มังกรก็ตัดแบบง่ายได้เนาะโอ้โหถือว่า Data Pack ไอ้ที่มัน drop ของ โอ พี กับกล่องนี่ถือว่าโอเคมากเลยนะสนุกอยู่โอเคครับเป็นไงสำหรับคลิปวันนี้ก็บอกเลยว่าเออ Data Pack นี้เต็มสิบผมให้เต็มสิบเลยนะสนุกดีเออส่วนบอสนี่คือเอาจริงนะบอยกูว่าบอส Data Pack มันทำมาดีมากเลยมันไม่ใช่ mod แต่มันคือ Data Pack อะเออเอาจริงทำดีมาก
คือ monster ที่ปรับแต่งใหม่และแข็งแกร่งขึ้นกูมันดก
ใช่ถือแบบ monster แบบสวยนะมี item ด้วยแล้วก็ได้ skill ไว้ด้วยนั่นแหละเออ
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย